ค่ะ สวัสดีชาวราศีพิจิกค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างในช่วงนี้นะคะ คลิปนี้มาเช็คพลังงานให้กับชาวราศีพิจิกว่า อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิก ดี วาย Universe ต้องการจะบอกอะไรกับชาวราศีพิจิกคะ ใบแรกเลย เก้าถ้วยนะคะ อีโก้ หมายเลข สิบห้า หมายเลข สิบสอง Awakening The Dreamers การเริ่มต้นความเชื่อและการถูกปกป้อง สวยงามมากไปด้วยความหวังและความสุขนะคะ พลังงาน สาม ใบแรกก็เป็นพลังงานของการ เหมือนกับว่าพลังงานตัวตนของคุณเป็นพลังงานของธาตุน้ำอยู่แล้วชาวราศีพิจิกนะคะ Wishes Dreams Happiness คำขอ คุณขอได้ทุกคำขอที่อยู่ภายในของคุณที่คุณต้องการ คำขอนั้นเกิดจากความฝันของคุณ และเกิดจากความสุขของคุณ พลังงานในตัวตนของคุณกำลังสะท้อนถึงความเชื่อในตัวเอง แล้วก็ความฝันความสุขของตัวตนคุณจะทำให้คุณได้เปลี่ยนแปลง การถูกปลดปล่อยพลังงานในอะไรบางอย่างที่ติดขัดถึงเวลาที่คุณจะได้ปลดปล่อยอะไรบางอย่างเก่าๆเดิมๆเป็นตัวของตัวเองแล้ว คุณมาสู่อิสรภาพของการตื่นรู้ คุณกำลังไปได้ไกลที่มากกว่าที่คุณได้ที่คุณเจอมาแน่นอน คุณกำลังเติบโตแบบไม่มีขีดจำกัดของชีวิต คุณกำลังสร้างความสุขสร้างการเติบโตให้กับตัวเอง คุณกำลังมีการเรียนรู้พลังงานภายในตัวเอง ทั้งพรสวรรค์พรแสวง แล้วก็ความสุขความสนใจของคุณ เชื่อว่าความสุขของคุณพลังงานของคุณอิสรภาพของคุณจะนำพาโอกาสการเติบโตมาให้คุณมากๆ และเหมือนกับว่าคุณปลดปล่อยปล่อยวางกับอะไรที่คุณไม่ต้องการแล้ว คุณเป็นอิสรภาพแล้ว คุณมีความสุขแล้ว ในตอนนี้เวลานี้นะคะ และถ้า ถ้าอะไรบางอย่างที่คุณติดอยู่นะคะ ชาวราศีพิจิก ปล่อยวางสิ่งนั้นและก้าวไปด้วยความมั่นใจ คุณเท่านั้นที่เป็นผู้สร้างความสำเร็จความสุขให้กับตัวตนของตัวเอง ทีนี้มาดูพลังงานในไพ่สำหรับนี้ว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิก Univa อ่า Universe Divine ต้องการจะบอกอะไรกับชาวราศีพิจิกคะ สวยงามมาก เก้าเหรียญ ใบแรก เก้าถ้วยนะคะ ความเชื่อความสุขความหวังคำอธิษฐาน เก้าเหรียญคุณค่าในตัวตนของคุณ คุณค่าทรัพย์สินอันมีค่าความงดงามคือคุณ นี่คือความเชื่อมั่นความสำเร็จการเติบโตนะคะ โสดสวยรวยดูดีมีเสน่ห์มาก และได้ทุกอย่างที่คุณต้องการนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือใบแรกที่ที่บอกไปเมื่อตอนแรก คุณกำลังใช้ความฝันแล้วก็ความสุขและความเชื่อคำขอพลังงานในตัวตนคุณสร้างตัวตนใหม่ของคุณขึ้นมา สร้างความแข็งแกร่งให้กับตัวเอง สร้างการเงินให้กับตัวเอง สร้างการเติบโตให้กับตัวเอง สร้างอิสรภาพให้กับตัวเอง โสดสวยและดูดีมีเสน่ห์มากๆนะคะ งดงามมากๆจริงๆ เพราะว่าคุณกำลัง connect กับ intuition ของคุณ คุณกำลัง connect กับ higher self ของคุณ คุณจะมีเงิน คุณจะมีงาน คุณจะมีการเติบโตและเปลี่ยนแปลง เหมือนสิ่งที่ผ่านมาคุณเจอเรื่องราวที่แย่ๆมากๆ คุณรู้สึกว่าคุณอ่อนแอ คุณรู้สึกว่าคุณเศร้า คุณเสียใจ แต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว คุณถูกปลดปล่อย คุณกลับมาเข้มแข็งแข็งแกร่งและเด็ดเดี่ยว และประสบความสำเร็จ และตัดสินใจได้อย่างแม่นยำ เพราะคุณเชื่อในสัญชาตญาณของตัวคุณเอง คุณรู้ว่าคุณต้องการอะไร คุณไม่ต้องการอะไร แม้ว่ามันจะมีลังเลบ้าง แม้ว่ามันจะมีความอึดอัดบ้าง แต่คุณรู้สึกว่าคุณมีความสุขมากๆ นี่คือสัญญาณของการตอบรับในสิ่งที่คุณกำลังตัดสินใจอยู่ ตัดสินใจในสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ตัดสินใจเลือกในสิ่งที่ใช่และดีที่สุดกับตัวเอง ในตอนนี้เวลานี้ และกับตัวเองในอนาคตด้วย เวอร์ชันใหม่ของคุณในอนาคต ที่กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงมาก มากกว่าเดิม หรือลึกซึ้ง ลึกซึ้งกว่าเดิมด้วยนะคะ สี่ถ้วย เรื่องราวบางเรื่อง สถานการณ์บางอย่าง หรืออะไรบางสิ่งบางอย่าง ทำให้เรารู้สึกว่า ต้องใช้เวลาในการทบทวน ใช้เวลาในการตระหนักสิ่งนั้น ถอยออกมาที่จะไม่วุ่นวาย หรือว่า control กับสิ่งรอบตัวที่เรา control ไม่ได้ กลับมาเป็นตัวของตัวคุณเองนะคะ คุณเชื่อไหมว่าคุณงดงามมากๆ งามมากๆ มากกว่า มากกว่าสิ่งใดที่คุณรู้สึกว่าคุณอาจบางทีอาจจะมองตัวเองว่าแบบ โอ้ วันนี้ดูแย่จังเลย แต่จริงๆแล้วมันดูดีมากนะคะ อารมณ์ความรู้สึกอะไรบางอย่างทำให้เราไม่เป็นตัวของตัวเอง เพราะฉะนั้นกลับมาเป็นตัวของตัวเองนะคะ เชื่อว่าอะไรบางอย่างทำให้เราสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองได้ สี่ไม้เท้า เฉลิมฉลอง สี่ถ้วยและก็สี่ไม้เท้า ก่อนจะตัดสินใจหรือทำอะไรใจเย็นก่อนนะคะ มีสติมีสมาธิกับตัวเองเสมอ คุณกำลังรอคอยการเฉลิมฉลองความสำเร็จในงานใหม่ตำแหน่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ โอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามา ความสำเร็จที่จะเข้ามา หรือการเติบโตขยับขยายในธุรกิจหน้าที่การงานที่กำลังจะเกิดขึ้น แต่จริงๆในการตัดสินใจทำอะไรบางอย่างก็ต้องดูการเจรจาการคุย แล้วก็การเรื่องข้อเอกสารนะคะ ในเรื่องของการเรื่องราวของการทำธุรกิจหรือว่าการทำอะไรกับเพื่อนอะไรแบบนี้นะคะ ก็ต้องระวังด้วยเช่นกัน แปดดาบ ไม่งั้น ไม่เช่นนั้นก็อาจจะแบบมีปัญหา มีประเด็นหยุดติดกับอะไรบางอย่างที่เรามันไม่ ไม่กล้าพูด หรือว่าไม่กล้าตัดสินใจ หรือว่าเป็นประเด็นเป็นปัญหา เพราะฉะนั้นการสื่อสารเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ แล้วก็สื่อสารกันตั้งแต่ตอนแรกที่ทำธุรกิจ หรือว่าตั้งแต่ที่ตกลงกันนะคะ ปัญหาของคุณจะถูกแก้ไขแน่นอน ตอนนี้อยู่ที่คุณตัดสินใจและอยู่ที่คุณจัดการเวลาจัดการอะไรที่เป็นเรื่องส่วนตัว เพราะนี่คือสี่เหรียญ สี่ถ้วย สี่ไม้เท้า แล้วก็สี่เหรียญ Angel Number สี่สี่สี่ เพราะฉะนั้นคือความมั่นคงคือบ้าน คุณกำลังเป็นเสาหลักให้กับตัวเองอันดับแรกเลยสำคัญมากๆนะคะ จัดการการวางแผนในเรื่องของอารมณ์ การเงิน การงาน เวลา ทุกอย่าง ให้ เรียกว่าต้องรอบคอบ เพราะว่าในปีหน้าหรือว่าในช่วง บางอย่างในอนาคตมันเกิดเรื่องราวที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้ เกิดอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่ามันมันไม่มันมันไม่มีความมั่นคงนะคะ หรือว่ามันมีความเสี่ยงที่มากขึ้น เพราะฉะนั้น control วางแผนให้ดีๆนะคะทุกคน แล้วก็รับมือกับ บางสิ่งที่จะเข้ามา เชื่อว่านี่คือสัญญาณบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าต้องจัดการอะไรบางอย่างกับตัวเองแล้วล่ะ ต้องเริ่มต้นกับอะไรบางอย่างในตัวเองแล้วล่ะนะคะ ที่เราจะทำแบบ ทำยังไงดีที่จะเติบโตในด้านการเงิน หรือว่าลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ยังไงนะคะ ที่จะทำให้เราเติบโตในวันข้างหน้าที่เราไม่ติดกับ กับเงินเฟ้อติดกับเศรษฐกิจอะไรแบบนี้ด้วยนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเชื่อว่า มันเหมือนกับ เป็นพลังงานในช่วงของการคิดใหม่ วางแผนใหม่ เติมพลังตัวเองใหม่ด้วยเช่นกัน The Hangman คือจะทำอะไรก็ต้องไตร่ตรองคิดทบทวนก่อน แล้วก็ค่อยวางแผน ถ้ารู้สึกล้าท้อเหนื่อยก็อยู่กับตัวเอง อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับความสุขของตัวเองก่อน วาง ดีท็อกซ์ กับอะไรที่เป็นโลกออนไลน์หรือว่าโซเชียลลงนะคะ ลองมาอยู่ใน อยู่ในความสุขกับตัวเอง สนุกสนานกับตัวเอง ออกกำลังกาย หรือว่าอยู่กับธรรมชาตินะคะ เหมือนให้ธรรมชาติบำบัดเรากับอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเรา เรากำลังคิดวนเดิมๆ หรือว่าเรากำลังเบื่ออึดอัดอะไรบางอย่าง Devil หรืออารมณ์อะไรบางอย่างที่เกิดขึ้น หรือว่าเรื่องเรื่องราวลบๆนะคะ ที่กำลังจะเกิดขึ้น มันอาจจะเป็น ช่วงเวลาที่ถึงเวลาแล้วที่เราจะไม่ติดอยู่ที่เดิม ถึงเวลาแล้วที่เราจะไม่ ไม่อยู่อะไรแบบที่เดิม ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องก้าวออกไปแล้วมองหาสิ่งใหม่ สามไม้เท้าคือ คือวิสัยทัศน์คือคุณในเวอร์ชั่นใหม่ ที่มากกว่าเดิม ที่เติบโตแบบ ไร้ขีดจำกัด เติบโตแบบจากมั่นคงแล้วอะความมั่นคงมันอาจจะ อยู่ได้ไม่ไม่กี่ปีสมมุตินะคะ มันอาจจะเป็นอะไรที่เป็นความเสี่ยงที่ถอยออกมาถอยถอยหลังมาได้ก็ได้ เพราะฉะนั้นมันต้องเกิดอะไรเติบโต มั่งคั่งเกิดขึ้น มีทรัพย์สิน มีการลงทุน มีเงินสด หรืออะไรบางสิ่งที่ทำให้รู้สึกว่ามันจะต้องเป็นอะไรในในในอนาคตข้างหน้า ซึ่งมันล้อกับ เศรษฐกิจกับการเปลี่ยนแปลงของโลกนะคะ และเชื่อว่าสามไม้เท้าคืออะไรที่เป็นอนาคตโอกาสที่จะเข้ามานะคะ ที่มันมีมากกว่าในในอดีตนะคะ มันคือการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีแล้วก็การคิดวิเคราะห์แล้วก็การวางแผนจริงๆ ห้าเหรียญเพื่อป้องกันความเสี่ยงอย่างที่บอกนะคะ การบาดเจ็บ ไม่ว่าจะเป็นบาดเจ็บทางร่างกายสุขภาพ ที่ต้องใช้เงินดูแลรักษาเยอะ หรือว่าอาจจะเป็นบาดเจ็บในเรื่องของการเงินอะไรแบบนี้ก็ด้วยก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องระวัง ระวังสุขภาพรอบคอบ สุขภาพการงาน การเงิน แล้วก็ความรักความรักที่การใส่ใจตัวเองนะคะ ทุกอย่างมันกำลังจะแบบ ทำให้เรารู้สึกว่า เข้าสู่ longevity เข้าสู่อะไรที่เป็น real แล้วก็แท้จริงจริงๆ ธรรมชาติจริงๆ ที่ทำให้เราบำบัดถึง ถึงพลังงานแห่งความสุขตั้งแต่ใบแรกนะคะ ธรรมชาติทำให้เรามีความสุข แล้วก็เติมพลังให้กับเรา Justice take what you need pay what you can ผลลัพธ์แห่งการกระทำกำลังจะเกิดขึ้น เชื่อว่าอนาคตข้างหน้าจะประสบความสำเร็จจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนอยู่ที่คุณตัดสินใจและอยู่ที่คุณวางแผนในตอนนี้เวลานี้ด้วยนะคะ และนี่คือ The Star เก้าไม้เท้าแล้วก็ The Star ทุกคน ผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายนะคะ ความเหนื่อยล้า ความท้อ การเบื่อ ความ การหมดไฟในการทำงาน หลายสิ่งหลายอย่างมากๆ แต่ทุกชีวิตคืออยู่บนความเชื่อแล้วก็แรงศรัทธาในตัวเอง เพราะฉะนั้นคุณกำลังเป็นดวงดาวที่ส่องสว่าง แล้วก็เป็นพลังให้กับตัวเองมากๆ เพื่อก้าวไปสู่ความสุขของคุณ ความสุขในการเติบโต การเปลี่ยนแปลง ความสุขในด้านด้านของการเงิน ราชินีเหรียญ ความมั่งคั่งร่ำรวย เห็นไหมคะ เก้าถ้วย เก้าเหรียญ แล้วก็มากกว่านั้นคือความมั่งคั่งร่ำรวยที่ทรัพย์สิน เติบโตมากๆ มี มีที่ดิน มีอสังหา มีการเติบโต มีการลงทุนในด้านอื่นๆได้ เพราะว่าคุณทำงานหนัก นะคะ คุณทำงานหนักมากๆ คุณสู้อดทนเก็บหอมรอมริบ เพราะฉะนั้นนี่คือหนึ่งเหรียญ การเงินของคุณกำลังจะเติบโต การเงิน ความอุดมสมบูรณ์ ความสุขเงินทองไหลมาเทมา มีต่อยอดไปไม่ขาดสายเลยทีเดียว เพราะนี่คือชัยชนะและความสำเร็จของคุณ สวยงามมากๆ หนึ่งเหรียญ คุณกำลังได้รับโชคดี ของขวัญ เซอร์ไพรส์ offer เงินทองที่ไหลมาเทมา ยิ่งเป็นราชินีเหรียญแล้ว จะยิ่งเติบโตไปสู่ทิศทางของการเงินที่หลั่งไหลเข้ามามากหลายทิศทางนะ เพราะว่าคุณมีทรัพย์สินอันมีค่าของตัวเองอยู่แล้ว เลือกและตัดสินใจ กับสิ่งที่คุณกำลังได้รับโอกาส คุณอาจจะได้โอกาสอะไรบางอย่างที่จะทำให้คุณไปต่อในเรื่องของการงานแล้วก็การเงินหรือว่าการลงทุนในด้านอื่นๆนะคะ สมาธิสติจะมาจะนำคำตอบมาให้ no need to worry ใจเย็นๆค่ะ ค่อยๆตัดสินใจ Compromise the situation will improve เดี๋ยวสถานการณ์จะดีขึ้น การประนีประนอมพูดพูดคุยกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ